สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกยีเสนรหัสนิสิต หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์วิชาเอกภาษาอังกฤษ ฝึกงานณกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าสิ่งที่น่าสนใจจากการฝึกงานณกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก ค่ะ ในตอนแรกนะคะที่ดิฉันสมัครเข้ามาเป็นนิสิตโครงการสหกิจศึกษา ดิฉันไม่ได้มีความสนใจที่จะฝึกงานณกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก เลยค่ะ ดิฉันนะคะมีความสนใจที่จะฝึกงานในสายโรงแรมหรือในสายการบินมากกว่า แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ดิฉันเลือกฝึกที่นี่เนื่องจากใกล้บ้านและรุ่นพี่ที่เคยฝึกที่นี่ก็แนะนำมาค่ะ จากการที่ดิฉันเข้าไปเรียนรู้หาประสบการณ์การทำงานจากกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก นะคะ ดิฉันได้พบสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ประทับใจในหลายๆอย่างจากที่นี่ค่ะ ประการแรกนะคะก็คือสังคมการทำงานณกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก ค่อนข้างอบอุ่นค่ะ มีผู้บังคับการ รองผู้บังคับการ ผู้กำกับการ สารวัตร และเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ มีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ต่อลูกน้อง แล้วก็ต่อนิสิตสหกิจค่ะ จึงทำให้ฉันได้เข้าไปฝึกงานอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นมิตร ทุกๆคนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งในตอนแรกนะคะดิฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต่างฝ่ายต่างทำงาน แต่ในทางกลับกันคือทุกๆคนนะคะ คอยให้คำปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกว่าบรรยากาศของการทำงานนะคะ หรือการฝึกงานไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ประการที่สองนะคะ คือระบบการทำงานในกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกมีการทำงานที่ค่อนข้างเป็นระบบระเบียบนะคะ แล้วก็มีการประชุม มีการวางแผน แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่แบ่งงานอย่างชัดเจน แล้วก็เหมาะสมค่ะ และมีการคาดการณ์ปัญหา แล้วก็มีการเตรียมแนวทางการแก้ไขปัญหาไว้ในทุกๆขั้นตอนค่ะ ซึ่งฉันคิดว่ามีผลดีนะคะต่องานที่ออกมานะคะ ซึ่งจะทำให้งานที่ออกมามีคุณภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และสามารถนำการทำงานอย่างมีระบบระเบียบนะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกกิจกรรมเลยค่ะ ประการที่สามนะคะก็คือเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนตัวนะคะดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนมียศมีตำแหน่งนะคะ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งเป็นผลดีค่ะต่อการทำงาน เพราะทุกคนจะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากต่างฝ่ายต่าง ไม่รับฟังกันนะคะ ก็จะเกิดความขัดแย้งในองค์กรนะคะ และจะทำให้ เกิดความตึงเครียดในการทำงานค่ะ สามข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดิฉันสนใจจากการฝึกงานณกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก ค่ะ และเป็นตัวจุดประกายให้ดิฉันอยากจะทำงานในลักษณะงานแบบนี้นะคะ ลักษณะงานที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ และ มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และเหมาะกับบุคลิกภาพของดิฉันด้วยค่ะ เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่ค่อนข้างชอบการทำงานอย่างมีระบบมีแบบแผนนะคะ มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันความผิดพลาดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การทำงานลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในหน่วยงานราชการหรือว่า กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง หก เท่านั้นนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับบริษัทเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงมีความสนใจที่จะ ฝึกงาน ในลักษณะนี้แล้วก็หวังว่า จะได้ทำงานใน สภาพแวดล้อมที่ดี แล้วก็ในองค์กรที่มีความเป็นระบบระเบียบในอนาคตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ